หนึ่งในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้แต่มันไม่ได้อยู่ในนโยบายเร่งด่วนนะ แต่มันกลับได้รับความสนใจมากๆจากรัฐบาลชุดนี้ที่จะต้องทำอย่างรวดเร็วนั่นคือการแบ่งปันผลประโยชน์ใต้ท้องทะเล กับเรื่องภายใต้ MOU 2544 เท่าที่อ่าน 10 ข้อ ไม่ได้อยู่ในนโยบายเร่งด่วนที่จะทำทันทีนะคะแต่จะเห็นว่าในรอบ 3 เดือนที่ผ่านมารัฐบาลของคุณแพทองธารก็ดูจะมีความกระตือรือร้นกับเรื่องนี้เป็นพิเศษ ก็เลยทำให้ภาคประชาชนส่วนหนึ่งที่มีความเป็นห่วงเป็นใยกับเรื่องนี้ออกมาส่งเสียงดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นจนทำให้ตอนแรกๆฉันจำได้เลยว่าคุณแพทองธารก่อนที่จะเดินทางไปประชุมที่ต่างประเทศบอกว่าเดี๋ยวกลับมาเนี่ยใน2อาทิตย์จะตั้งคณะกรรมการ JTC และเป็นตัวแทนของประเทศไทยในการไปคุยกับกัมพูชาแน่นอนแต่จนกระทั่งถึงตอนนี้ ยังไม่มีอะไรในกอไผ่เกิดขึ้นคือไม่รู้ว่าที่ไม่ตั้ง เป็นเพราะอะไรมีความกังวลในเรื่องอะไรหรือไม่นะคะแต่ตอนนี้ภาคประชาชนขยับแล้วนะคะวันนี้มาตามนัดค่ะนำโดยคุณสนธิลิ้มทองกุลนะคะแล้วก็อาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์และคณะบุคคลได้ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่การดำเนินการตาม MOU 44 และแถลงการร่วมระหว่างนายทักษิณกับนายสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาหรือว่า JC 2544 เพราะมิชอบด้วยรัฐธรรมนูญฝ่าฝืนต่อพระบรมราชโองการในการประกาศทะเลอาณาเขตและเขตทะเลต่อเนื่องตลอดจนประกาศเขตเส้นเขตไหล่ทวีปตามอนุสัญญากรุงเจนีวาว่าด้วยกฎหมายทะเลปี 1985 และกฎหมายอื่นรวมทั้งยังไม่ได้ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาและยังไม่มีพระบรมราชโองการประกาศเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น จึงต้องถือว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อบทบัญญัติมาตรา 1 และมาตรา 178 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 2560 วันนี้คุณสนธิกับแกนนำ มาด้วยความสงบนะคะก็คือตั้งใจมายื่นหนังสือแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นไม่ได้จะมาเพื่อที่จะมาปลุกปั่นระดมคนแต่เพียงแต่ว่าวันนี้มีมวลชนมาให้กำลังใจเยอะนะคะมีมวลชนให้กำลังใจคุณสนธิอยู่พอสมควรทีเดียวนะคะก็ มีคนมาแต่ก็ไม่ได้มีความวุ่นวายอะไรนะคะก็มาเพื่อให้กำลังใจกับคุณสนธิแล้วก็มีการยื่นหนังสือผ่านคุณสมคิดเชื้อคงนะคะก็ยื่นหนังสือเสร็จก็กลับคือทุกอย่างก็เดินหน้าไปตามขั้นตอน ในนามของภาคประชาชนที่มีความเป็นห่วงเป็นใยและยื่นข้อเรียกร้องไปอย่างรัฐบาล ทีนี้ในข้อเรียกร้องของคุณสนธิเนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่า เอาล่ะเขาก็อธิบายเหตุผลนะว่าเหตุผลที่มันขัดกับรัฐธรรมนูญขัดกับบทบัญญัติขัดกับพระบรมราชโองการมีอะไรบ้างทีนี้ ในข้อเรียกร้องนั้นเนี่ยยังบอกว่า จึงเรียนมาเพื่อขอให้ท่านหยุดการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในการดำเนินการตาม MOU 44 และ JC 2544 โดยทันทีและดำเนินการแก้ไขตามข้อเสนอดังต่อไปนี้ภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่รับหนังสือฉบับนี้ ข้อเรียกร้องมีอะไรบ้าง 1. ให้ท่านและครม.ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาไว้ซึ่งเอกราชอธิปไตยบูรณภาพแห่งทะเลอาณาเขตเขตต่อเนื่องและเขตไหล่ทวีปซึ่งประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยในการสำรวจและแสวงหาทรัพยากรในทะเลด้านอ่าวไทยผลประโยชน์ของชาติและความมั่นคงแห่งรัฐในพื้นที่อาณาเขตเขตต่อเนื่องรอบเกาะกูดรวมทั้งเขตไหล่ทวีปตามพระบรมราชโองการที่ประกาศเอาไว้ตามมูลฐานแห่งอนุสัญญากรุงเจนีวา 2. ให้ท่านเสนอเรื่องครม.ให้ท่านเสนอเรื่องนี้ต่อครม.พิจารณามีมติให้ส่ง MOU 44 และ JC 2544 ต่อศาลรัฐธรรมนูญค่ะ เพื่อให้ศาลวินิจฉัยว่า MOU 44 แล้วก็ JC 2544 นั้นขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญตั้งแต่แรกหรือไม่ นะคะเพื่อให้ได้ข้อยุติในข้อสงสัยนี้ซะก่อน คือเรียกว่า ต้องให้ศาลเนี่ยเป็นคนตีความเพราะว่าตอนนี้มันก็มีข้อมูลจาก ฝั่งของภาคประชาชนที่บอกว่าไอ้ MOU ฉบับนี้มันดูแล้ว มันขัดรัฐธรรมนูญน่ะเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านสภาแล้วมันจะเดินหน้าต่อไปได้ยังไงเนี่ยนะคะดูแล้วเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าเพราะฉะนั้นจึงขอให้ยื่นให้ศาลตีความให้ได้ข้อยุติซะก่อนทีนี้ ข้อ 3 ถ้าดำเนินการตามข้อ 2 คือยื่นให้ศาลตีความแล้วศาลวินิจฉัยว่า MOU 44 แล้วก็ JC 2544 ขัดหรือแย้งต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ให้ดำเนินการยกเลิกค่ะ ยกเลิก MOU 44 และ JC 2544 เพื่อปฏิเสธเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชาทันที ข้อ 4 ถ้าดำเนินการตามข้อ 2 ก็คือไปยื่นศาลแล้ว ศาลวินิจฉัยว่า MOU 44 แล้วก็ JC 44 ไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญก็ให้คณะรัฐมนตรีจัดให้มีการเจรจากับกัมพูชาเพื่อยกเลิก MOU 44 และ JC 44 ทันทีโดยให้เจรจากันใหม่ภายใต้การกำหนดขอบเขตเฉพาะพื้นที่พัฒนาร่วมบนพื้นฐานโดยใช้หลักการของเส้นมัธยะในการอ้างเส้นสิทธิในการอ้างสิทธิไหล่ทวีปทับซ้อนตามจริงของมูลฐานแห่งบทบัญญัติอนุสัญญากรุงเจนีวา แล้วก็นำผลของการเจรจาเสนอรัฐสภาเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบหรือไม่ให้ความเห็นชอบภายใน 30 วันนับแต่วันที่เจรจาเสร็จสิ้นก่อนนำความขึ้นกราบบังคมทูลเกล้าต่อพระมหากษัตริย์เพื่อทรงมีพระราชวินิจฉัยและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประกาศเป็นพระราชโองการ ข้อ 5 ให้ดำเนินการระงับการแต่งตั้งคณะกรรมการ JTC ตาม MOU 44 แล้วก็ JC 2544 ไว้ก่อน คณะกรรมการชุดนี้ที่ในข่าวบอกว่าจะมีคุณภูมิธรรมเป็นประธานนี่แหละค่ะในข้อเรียกร้องให้ระงับการตั้งคณะกรรมการชุดนี้ไว้ก่อนจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยและมีการดำเนินการให้ถูกต้อง และข้อ 6 ค่ะเรียกร้องให้มีการจัดเวทีสาธารณะให้แก่ประชาชนในเรื่อง MOU 44 และ JC 44 โดยให้มีความเห็นของผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจทั้งที่มีความเห็นต่างและก็มีความเห็นด้วยในเวทีอภิปรายสาธารณะซึ่งมีความเป็นกลางและเป็นธรรมในสัดส่วนของเวลาที่เท่ากันเพื่อให้ประชาชนได้มีความรู้และมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องสำคัญของประเทศ นี่เป็นข้อเรียกร้อง 6 ข้อด้วยกันโดยสรุปก็คือว่า สาระสำคัญนะคะ ให้ครม.มีมติให้เอา MOU 44 ไปให้ศาลวินิจฉัยก่อนนะคะถ้าหากว่าศาลวินิจฉัยแล้วว่าขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญก็ให้มีการยกเลิกแล้วก็โยงถึงให้ ปฏิเสธเส้นเขตแหลทวีปแต่ถ้าหากว่าศาลมองว่ามันไม่ขัดกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ นะคะ ก็ให้ครม.เจรจาจัดให้มีการเจรจากับกัมพูชาเพื่อยกเลิก MOU 44 ไปเสียแล้วคุยกันใหม่เริ่มต้นกันใหม่ในข้อเรียกร้องนะเริ่มต้นคุยกันใหม่ภายใต้หลักการกฎหมายเดียวกัน นะคะอันนี้เป็นสาระสำคัญของข้อเรียกร้องแล้วพอคุยกันเสร็จเรียบร้อยได้ผลยังไงปุ๊บก็ให้เอาเข้าสู่สภาเพื่อให้ความเห็นชอบอันนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะแล้วก็ให้ยกเลิกคณะกรรมการ JTC ไปก่อนที่นายกบอกว่าต้องรีบตั้งเนี่ย ให้ยกเลิกไปก่อนจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยที่เป็นถึงที่เป็นที่สุดว่าตกลงแล้ว MOU 44 ขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ โดยขอให้ นำหนังสือฉบับนี้เสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาและหากคณะรัฐมนตรีพิจารณาแล้วมีผลเป็นประการใดได้โปรดแจ้งให้กับผู้ยื่นนะคะภายใน 15 วันนับแต่วันที่คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาหนังสือฉบับนี้ ซึ่งคุณสมคิดเชื้อคงก็เป็นตัวแทนของฝั่งของรัฐบาลเป็นผู้มารับหนังสือจากนี่ภาพนี้คุณสนธิลิ้มทองกุลมีอาจารย์ปานเทพมีทนายนกเขาด้วยนะคะวันนี้ทนายนกเขามานะคะแล้วก็มีอีกหลายท่านเลยทีเดียวค่ะที่อยู่ในภาพนี้เนี่ยนะคะก็มาร่วมกันยื่นหนังสือถึงรัฐบาลด้วยความสงบแล้วก็หลังจากนั้นก็เดินทางกลับ คือเรียกว่า คืองานนี้เนี่ย มันไม่ใช่ คือจะบอกว่าพยายามจะมีการ ไปตีความว่าคุณสนธิพยายามจะเรียกคนมาลงถนนเพื่อ มีการชุมนุมประท้วงต่อต้านล้มรัฐบาล แต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านคิดว่ามันอาจจะยังไม่ได้ถึงจุดนั้นหรอกค่ะคืองานนี้เรียกว่าเป็น จุดเริ่มต้นแล้วกันนะเป็นการขยับอีกก้าวหนึ่งของการเมืองภาคประชาชน ที่เขาก็จะมีการยื่นข้อเรียกร้องไปตามขั้นตอนนั่นแหละแล้วก็คงจะมีการตรวจสอบกันต่อไปว่าได้มีการดำเนินการตามข้อเรียกร้องหรือไม่อย่างไรนะคะเรียกว่าเป็นการส่งสัญญาณแรกไปยังรัฐบาลว่าถ้ายังไม่มีการดำเนินการตามข้อเรียกร้องหรือแม้แต่ ลุยไฟนะคะลุยไฟในการเดินหน้าคุยตาม MOU 44 แบบนั้นแล้วเนี่ยอันเนี้ยอาจจะนำไปสู่การขยับอีกหนึ่งก้าวของการเมืองภาคประชาชนในอนาคตก็เป็นได้ นะคะแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงจุดนั้นและในขณะเดียวกันทางฝั่งของรัฐบาลเองก็บอกว่าโอ๊ยอะไรกันเนี่ย นะ AR ก็จะมาลงถนนกันเนี่ย ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> คือไอ้การที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็เป็นความ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังคิดอะไรอยู่กับเรื่องนี้นะคะเพราะจริงๆแล้วถ้าหากว่ารอตอนนั้นเนี่ยบอกว่าเร่งรีบไงตอนนั้นก็บอกว่าเร่งรีบต้องมีการรีบตั้งคณะกรรมการต้องรีบเร่งคุยจะได้เอาพลังงานข้างล่างขึ้นมาใช้แต่ตอนนี้ กลับแบบ ไม่ได้ขยับเขยื้อนอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลยที่มีความคืบหน้าแม้แต่การตั้งคณะกรรมการ JTC ที่บอกว่าตอนนั้นรีบตอนนี้ก็ไม่รีบแล้ว ก็ไม่รู้ว่ามีความกังวลในเรื่องอะไรหรือเปล่านะคะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าใช้เวลาตรงนี้ในการที่จะเริ่มต้นกันใหม่ กับเรื่องนี้ก็ยกเลิกมันไปเสียถ้าหากว่ามันมีปัญหาแล้วก็เริ่มต้นคุยกับกัมพูชาใหม่เพราะจริงๆแล้วกัมพูชาเองเนี่ย เขาก็หวังในผลประโยชน์พื้นที่ของเขาตามเส้นที่เขาขีดเหมือนกัน เนี่ยตามเส้นสีแดงที่เขาขีดกินพื้นที่ของเราเข้ามาเขาก็หวังแบบนั้น และแม้แต่เรื่องเอาเกาะกูดเนี่ยก็มีคนเคยเอาคำให้สัมภาษณ์ของฮุนมาเน็ตออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ๊ยเรื่องเกาะกูดเนี่ยนะ เราก็ยังไม่ได้มีการตกลงอะไรกันระหว่างไทยกับกัมพูชา ในขณะที่ฝั่งไทยก็บอกว่าโอ๊ยเขาเว้นให้เราเขาเว้นเกาะกูดให้เราไม่ต้องกลัว เนี่ย แค่นี้ก็มองกันคนละมุมแล้วนะคะคือมันเป็นการมองที่ทำให้เห็นเลยว่า เราเนี่ยดูแบบ รักเพื่อนบ้านอะเดี๋ยวตกลงกันไม่ได้เดี๋ยวก็แบ่งกัน 50-50 ดูใจดีใจดีกับเพื่อนบ้าน ในขณะที่เพื่อนบ้านก็บอกว่าเฮ้ยเกาะกูดเนี่ย เราก็ต้องเรียกร้องมาเป็นของเราเพราะว่าคนของเขาเนี่ยก็กดดันไปทางรัฐบาลของกัมพูชาเหมือนกันว่าทำไมคุณไปยอมปล่อยให้ประเทศไทยพูดอยู่ฝ่ายเดียวว่ากัมพูชาเป็นของประเทศไทย ทำไมไม่ไฟเรื่องนี้ว่างั้นเนี่ยพูดง่ายภาษาชาวบ้านทำไมคุณไม่ไฟเรื่องนี้ทำไมคุณปล่อยให้เขาพูดอย่างเดียว เนี่ย คือท่าทีของเขาเนี่ยเขาก็อยากที่จะได้ผลประโยชน์ตรงนี้เพราะฉะนั้น แล้วเราอะดูแบบเกรงใจเพื่อนบ้าน ใจดีนะเนี่ยเกรงใจกันไปเกรงใจกันมาวันหนึ่งเขาอาจจะมา ต่อสู้เอาพื้นที่ตรงนี้ที่มันเป็นของเราไปเนี่ยโดยที่ เสียพื้นที่ตรงนี้ไปโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้เนี่ย เหมือนที่เราเคยมีประสบการณ์มาแล้วในอดีตอย่างเงี้ยค่ะ นะคะมันจึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะต้องมาดิสเครดิตกันว่าการออกมาเคลื่อนไหวของภาคประชาชนเป็นการเคลื่อนไหวของคนเพียงแค่กลุ่มหนึ่งเท่านั้นเป็นการเคลื่อนไหวของพวกคลั่งชาติเป็นการเคลื่อนไหวของคนที่ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย นะแต่เนี่ย คือฉันจะบอกว่าคือจุดนี้เป็นจุดที่ น่าติดตามมากนะคะสำหรับการเคลื่อนไหว ของภาคประชาชน แต่อย่างไรก็ตาม ทุกการเคลื่อนไหวของภาคประชาชนไม่ได้แปลว่าเป็นการเปิดประตูและกวักมือให้ทหารออกมาปฏิวัติรัฐประหารนะคะ มันคนละประเด็นกันนะ ไอ้การปฏิวัติรัฐประหารมันจะเกิดขึ้นได้เมื่อสถานการณ์สุกงอมเพียงพอเท่านั้น